โอเคค่ะพี่แจ๊ค พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
อาศิรวาท เบื้องพระบาทพระฉัตรแก้ว ทรงเพลิดแพร้วพระเมตตามหาศาล พระคือปิ่นปกเกล้าเฝ้าอภิบาล ให้ลูกหลานไทยนี้มีสุขครอง ยอมย่าไหนแล้งกันดารท่านทรงเห็น ทุกลำเค็ญเพียงใดไม่หม่นหมอง พระบารมีปกเกล้าเฝ้าคุ้มครอง ไทยทั้งผองสุขเกษมเปรมปรีดา ขอถวายพระพรชัยแด่ในหลวง พรทั้งปวงมากมายในแหล่งล่า เป็นพลังให้พ่อหลวงของปวงประชา อยู่คู่ฟ้าทะสถิตนิจนิรันดร์ นิรทุกข์นิรโศกพระโรคหาย ดวงหทัยปรีเปรมเกษมสาร ขอพระชนมายุยิ่งยืนนาน น้อมดวงมารขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยบุญสามพร้อมด้วยคณะครูบุคลากร นักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี
ค่ะค่ะเรียบร้อยค่ะโอ้เทคเดียวค่ะขนาดไม่มีชื่อท่านผอ ผอไม่